มีผัวเมียคู่หนึ่ง ไอ้ผัวนี่ เสียงแหบ แหบมากๆไม่ใช่แหบธรรมดาเป็นรถสจวตนะโอเคยังโอเคไอ้นี่แหบน่าเกลียดเลย พาไปหาเพื่อนหาฝูงแล้วอายเขาอะ เวลาอยากจะกินน้ำ
เออขอน้ำพี่หน่อย
เสียงมันอย่างนี้เลยนะเออ
ลูกๆแต่งตัวกันเลยอย่างเนี้ย ไปไปได้ไปโรงเรียน
เสียงมันอย่างเงี้ยโอ้ย ไม่บอกให้อย่างนี้ต้องไปต้องไปหาหมอละเออมันไม่ไหวแล้วต้องต้องไปปรึกษาหมอหมอตรวจหมดเลยเอ็กซเรย์ดูหมดเลย เขาบอกหมอบอกด้วยวิทยาการสมัยใหม่ดดูแล้วเนี่ยมันมีต่อมอยู่ต่อมหนึ่งสัมพันธ์กับหำของคุณนะ หำของคุณของคุณยาวเกินไปทำให้เสียงแหบ คุณต้องตัดหำออกนะแล้วเสียงจะหายแหบ ก็บอก เดี๋ยวกลับปรึกษาเมียก่อน ก็มาเล่าให้เมียฟังว่าเนี่ยหมอเขาบอกว่า มันเกี่ยวกับเรื่องความยาวของหำ เธอจะยอมไหมล่ะเมียบอกอ้าวลูกก็สองคนแล้วก็ไม่เป็นไรมั้งให้หมอเขาตัดเถอะตัดลงมาให้เสียงปกติก็แล้วกัน
ถ้าเธอไว้งั้นฉันก็จะเอาหรอก
แองไปหาหมอ นะ
หมอครับหมอตกลงเมียผมตกลงแล้ว ห้ามนอกเสียงผมดีๆหน่อยนะ
อ่าได้ หมอเข้าห้องผ่าตัดเลย ตัดเรียบร้อย เอาออกเกือบครึ่งอ่ะ นะ เสียงปกติเลยนะไอเนี่ยโอ้หมอขอบคุณครับเสียงปกติแล้วผมจะกลับบ้านไปหาเมียผมแล้วเออกลับบ้านเลยจ่ายตังค์เรียบร้อยเสร็จ นี่แม่หนูไงเสียงพ่อหล่อไหม เออพี่เสียงพี่ดีอ่ะเออดีดี มีความสุขดีแต่ว่า พอถึงเวลานอนปฏิบัติการอย่างเดิม มันไม่มีความสุขเหมือนเดิมมันจะมันสั้นลงเนี่ยไอ้เมียก็เคยแต่ของยาวๆสั้นเขาไม่สุขนะเขาก็ <coughs> เขาก็ไม่ไม่เออมันเขาก็ไม่ได้ว่าเลยนะเขาก็ทนทนดู ทนมาถึงสี่ห้าวันพี่ ไม่ไหวนะไม่มีความเออไม่มีความสุขเลย น้องว่านะพี่เอาของเราคืนดีกว่า แหบเพิ่มช่างมันเนอะป่านนี้แหละช่างมันไอ้เรื่องที่สำคัญกว่าเรื่องเสียง เอาน้องเอางั้นเหรอเอาได้มันกลับไปหาหมอ ไปเรียกหมอคลินิกเดิมบอกหมอคนเดิมอ่ะหมอครับผมปรึกษากับภรรยาแล้วว่า ผมยอมเสียงแหบเหมือนเดิม ขอของผมคืนครับต่อให้ผมที หมอเขามองหน้าบอก
อ๋อคุณเองเหรอ มันสายไปแล้วนะคุณ สายสายสายไปแล้ว ผมคงทำให้คุณไม่ได้แล้วแหละ กลับไป คุณคุณกลับไป มันสายไปแล้ว